ตอนที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด อันตรายที่ไม่คาดคิด เฟิ่งจิวกวาดสายตาสำรวจทาสหญิงห้าสิบคนนั้น หลังจากถามคำถามทดสอบสองสามประโยค เธอก็เลือกคนออกมาได้จำนวนหนึ่ง จากนั้นก็ถามคำถามอีกหนึ่งรอบ ประมาณ สามสิบ นาทีต่อมา เธอเลือกออกมาได้ สิบสอง คน เอา สิบสอง คนนี้แหละ เธอหันไปมองเหลิงหวาคิดเงิน ให้ในราคา หนึ่งร้อย เหรียญทองต่อหนึ่งคน อย่าลืมเอาสัญญาทาสกลับมาด้วย ครับ เหลิงหวารับคำก่อนจะหันไปมองผู้ดูแลที่อยู่ข้างๆ บอกให้เขาพาไปคิดเงิน ผู้ดูแลคนนั้นได้ยินก็หันไปมองเจ้านายของเขาแวบหนึ่ง พอเห็นเจ้านายโบกมือจึงค่อยพาเหลิงหวาเดินออกไป คุณหนูไม่อยากติดค้างหนี้น้ำใจผู้แซ่ฐานหรือ ชายหนุ่มหัวเราะเสียงต่ำก่อนถามว่าคุยกันมานานขนาดนี้ยังไม่ทราบว่าคุณหนูชื่ออะไรเลย คนก็ซื้อแล้วตอนนี้ข้าไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมอีก คุณชายฐานข้าขอลา เฟิงจิวเอ่ยเธอพยักหน้าเล็กน้อยก่อนหันตัวเดินออกไปโดยไม่มองหน้าเขาแม้แต่น้อย ชายหนุ่มเห็นก็เพียงยิ้มยิ้มไม่ได้เอ่ยปากรั้ง เพียงจ้องมองเงาร่างที่เดินจากไปอยู่เนิ่นนานก่อนออกคำสั่งว่า ไปสืบประวัติของนางมาขอรับ ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีคนอยู่แต่กลับได้ยินเสียงคนตอบรับดังขึ้น เฟิงจิวกลับมาที่รถม้าพูดกับเซียนหยวนโม่เจ๋อว่า ซื้อมา ยี่สิบ คน ห้องครัวสี่คน ในเรือนแปดคน ข้าว่าน่าจะพอแล้วนะ อืม คนที่เจ้าเลือกมาไม่มีอะไรผิดพลาดอยู่แล้ว เซียนหยวนโม่เจ๋อดึงให้เธอนั่งลง ก่อนรินชาใส่ถ้วยที่วางอยู่บนโต๊ะตัวน้อยในรถม้า อีกเดี๋ยวพวกเราไปดูยาที่หอขายยาในเมืองนี้ ว่ามียาระดับใดบ้างแล้ว เฟิงจิวเอ่ยพลางยกน้ำชาขึ้นมาจิบหนึ่งคำก่อนจะวางลง จากนั้นก็หยิบขนมอบขึ้นมากินหนึ่งชิ้น ดี เซียนหยวนโม่เจ๋อรับคำทั้งสองนั่งอยู่บนรถม้าไม่นาน ก็ได้ยินเสียงของเหลิงหวาดังมานายท่านพาคนมาแล้ว สัญญาทาสก็เอามาแล้วจะให้พาพวกนางกลับไปก่อนหรือไม่ ให้เว่ยเฟิงพาพวกนางกลับจวนก่อนเถอะ สั่งให้ชิงเฉิงเตรียมชุดบ่าวรับใช้ที่เหมือนกันให้พวกนาง และบอกให้เหลิงซวงอบรมพวกนางสักหน่อย จากนั้นก็แบ่งหน้าที่ให้พวกนาง เฟิงจิวที่อยู่ในรถม้าออกคำสั่ง ขอรับ ทั้งสองที่อยู่ข้างนอกรับคำเว่ยเฟิงพาหญิงสาวยี่สิบคนออกไป ส่วนผู้เฟิงจิวก็ออกจากตลาดทาสแห่งนี้ไป และมุ่งหน้าไปยังที่อื่นต่อ บนถนนใหญ่เหมือนมีคนกำลังมีเรื่องกันด้านหน้า มีคนมากมายมารุมล้อมอยู่รถม้าเคลื่อนผ่านไม่ได้ด้วยเหตุนี้ลัวอีจึงเอารถม้าไปจอดเทียบไว้ข้างถนนก่อนจะรายงานสองคนที่อยู่ข้างในว่านายท่านเจ้าตำหนักข้างหน้าเหมือนมีคนกำลังสู้กันอยู่ รถม้าวิ่งผ่านไม่ได้ขอรับ อ้อมไปไม่ได้หรือเซียนหยวนโม่เจ๋อถามหอขายยาที่ใหญ่ที่สุดในเมืองอยู่ข้างหน้านี้แล้วต้องผ่านถนนเส้นนี้เท่านั้นถึงจะไปที่นั่นได้ ลัวอีที่สำรวจเส้นทางมาก่อนแล้วตอบคำถามในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็รอก่อนเถอะเซียนหยวนโม่เจ๋อบอกเขาเองก็ไม่ได้รีบร้อนจึงนั่งดื่มชากินของว่างกับเฟิ่งจิวอยู่บนรถม้าตอนที่ได้กลิ่นหอมที่โชยเข้ามาจากข้างนอกเฟิ่งจิวเลือกผ้าม่านออกไปข้างนอกก่อนจะพูดกับเหลิงหวาว่าเหมือนข้าจะได้กลิ่นหอมของเกาลัดเจ้าไปดูว่าที่ไหนมีขายเราซื้อกลับมาหน่อยได้เหลิงหวารับคำก่อนจะหันไปมองรอบๆแล้วก็เห็นตรงมุมถนนมีชายชราตั้งแผงขายอยู่ จึงเดินไปซื้อกลับมาแล้วยื่นให้เฟิ่งจิ่วที่อยู่ข้างใน เสียงต่อสู้กันดังมาจากข้างหน้าได้ยินเสียงกระทบของกระบี่และดาบรางๆ พวกเขาไม่ได้ออกไปดูอย่างอยากรู้อยากเห็น เพียงนั่งกินของว่างอยู่ในรถม้าต่อไป แต่กลับนึกไม่ถึงว่าการต่อสู้ด้านหน้าดูเดือดขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนที่รุมล้อมอยู่ข้างหน้าค่อยๆแยกย้ายกันไป กระทั่งสุดท้ายคนที่กำลังต่อสู้ก็เคลื่อนไหวเข้าใกล้พวกเขา ตอนที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด กระตุกหางเสือ เห็นพลังกระบี่ฟาดฟันมาทางนี้ลัวอีกับเลิงวาสีหน้าพันเปลี่ยนเล็กน้อย รีบชักกระบี่ตวัดพลังกระบี่ออกไปสองสาย ฟันพลังกระบี่ที่พุ่งเข้ามาให้ขาดสะบั้นกลางอากาศ ชิงชิง กระแสพลังสองสายพุ่งออกไปปะทะเข้าพลังกระบี่สายนั้น เพียงแต่ขณะเดียวกับที่สลายพลังกระบี่สายนั้น ยังคงมีกระแสพลังเล็กๆสายหนึ่งพาดผ่านรถม้าไป ทิ้งร่องรอยไว้บนรถม้าหนึ่งรอย กระแสพลังเล็กๆสายนั้นพาดผ่านรถม้าไปทิ้งร่องรอยเอาไว้ลัวอีกับเลิงวาตวัดมองคนข้างหน้าด้วยสายตาเย็นชา เวลานี้ผ้าม่านบนรถม้าถูกเฟิ่งจิ่วเลิกขึ้น เซียนหยวนโม่จือสีหน้าขรึมลงเล็กน้อย เขาจ้องออกไปข้างหน้าด้วยสายตาดุดัน แม้จะมีผ้าม่านรถม้ากั้นอยู่ แต่เขาก็ยังรู้ว่า เมื่อครู่หากไม่ได้หลัวอีกับเลิงวา สลายพลังกระบี่ที่พุ่งเข้ามาพลังกระบี่สายนั้นคงฟันมาโดนรถม้าของพวกเขาแล้ว เฟิงจิ่วที่เลิกผ้าม่านรถม้าขึ้นชะโงกหน้าออกมา ยื่นมือไปลูบรอยบนรถม้าเส้นนั้นก่อนบอกว่าคุณภาพไม่ค่อยดีจริงๆ หากเป็นรถที่สั่งทำก็คงไม่ถูกกรีดเป็นรอยง่ายๆอย่างนี้ เธอบอกขณะมองไปข้างหน้าเห็นองครักษ์แปดคนในชุดรัดกุมกำลังรุมโจมตีผู้ฝึกตนสี่คน วรยุทธ์ขององครักษ์แปดคนนั้นอยู่ระดับเซียนเหินแล้ว ขณะที่สี่คนนั้นเป็นชายสามหญิงหนึ่ง ชายสองคนในสามอายุประมาณยี่สิบห้า ส่วนอีกคนดูเหมือนอายุสี่สิบห้าสิบปี ส่วนผู้หญิงคนนั้นอายุแค่สิบเจ็ดสิบแปดเท่านั้น แต่กลับรูปโฉมงดงามเพลิดพริ้งยิ่งนัก ในอีกด้านหนึ่ง ผู้ชายสวมชุดหรูสีทองที่ถูกองครักษ์ชายวัยกลางคนสองคนปกป้อง กำลังจ้องหญิงสาวนางนั้นด้วยแววตาลุ่มหลงอย่างไม่อยากละสายตา พอการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายเคลื่อนเข้ามาใกล้รถม้า สายตาของชายชุดหรูจึงหันมาสะดุดเข้ากับเธอ แล้วก็ไม่เหนือความคาดหมาย เธอเห็นประกายตะลึงตะลานในความงามในดวงตาของเขา ถึงขั้นทำท่าทางจะพุ่งตัววิ่งเข้ามา แต่กลับถูกชายวัยกลางคนสองคนนั้นคุ้มกันไว้ก่อน เฟิงจิ่วเห็นอย่างนั้นก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย เธอปล่อยผ้าม่านลงตั้งใจจะให้หลัวอีขับรถม้าออกไป แต่กลับรู้สึกได้ว่ารถม้าโยกหลัวอีกับเลิงว้าที่อยู่ข้างนอกตวาดเสียงเกรี้ยวลงมา เสียงกระบี่และดาบปะทะกันขึ้นนอกรถม้ากอบกับการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นทำให้น้ำชาบนโต๊ะสาดกระจายไปทั่ว เซียนหยวนโม่เจ๋อขมวดคิ้วรวมพลังวิญญาณกลางฝ่ามือแล้วซัดขึ้นไปข้างบน บึม อาก อัก เสียงระเบิดดังบึมทุกคนที่อยู่รอบด้านก็เห็นคนที่ต่อสู้กันบนรถม้ากระเด็นลอยลงออกไป แต่ละคนเมื่อร่างตกลงพื้นก็กระอักเลือดออกมา ผู้ฝึกตนที่ล้มถูกอีกสามคนที่เหลือพยุงขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนจะฉวยโอกาสหนีไปในส่วนองครักษ์พวกนั้นที่นอนล้มอยู่บนพื้นกลับไม่ได้โชคดีมากนัก แต่ละคนแค่ยืนยังทำไม่ได้ รู้สึกเพียงเจ็บปวดอวัยวะภายใน เมื่ออ้าปากก็มีเลือดกากออกมา ชายชุดหรูเห็นอย่างนั้นก็อดตะลึงไม่ได้ แม้แต่ชายวัยกลางคนสองคนที่คุ้มกันเขาอยู่เวลานี้ยังหน้าเปลี่ยนสีพวกเขากระทั่งไม่มีเวลาไปไล่ตามคนกลุ่มนั้น แต่รีบช่วยกันประคองคนให้ลุกขึ้นแล้วถอยไปอยู่ด้านหนึ่ง มีเพียงชายวัยกลางคนสองคนนั้นที่ก้าวเข้ามา พวกข้าล่วงเกินท่านโดยไม่ได้ตั้งใจต้องขออภัยจริงๆ ได้โปรดอภัยให้พวกข้าด้วย ชายวัยกลางคนทั้งสองประสานมือพูดกับคนในรถม้า เฟิงจิวเห็นน้ำชาที่หกกระจายก็ได้แต่ถอนหายใจ ลุกขึ้นมาและเดินออกมาพร้อมกับเซียนหยวนโม่เจ๋อเมื่อทั้งสองปรากฏสู่สายตาของทุกคน เสียงอุทานและชื่นชม ดังมาจากรอบด้านไม่ขาดปาก